อ่าอันนี้ บี วี ครับบีวีนะครับ
บี วี สิบห้านิ้วนะครับ
อันนี้ซีลกันลมกันรั่ว
อ๋อ อันนี้ก็
ก็ยังคงมาตรฐานเดิมนะครับผูกผ้าห่มเหมือนเดิม
ก็ยัง ก็ยังแบบมาตรฐานความความชัวร์ให้ลูกค้าตลอดนะครับผม
อ่าครับอ่าอันนี้ก็ใช้ดอกของ เอ็น พี อี นะครับอ่าอ่าอันนี้อันนี้ยังมีผ้าห่มนะครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
เหมือนเดิม ลูกลูกค้าอ่าสบายใจได้นะครับว่า
อ๋อ
อ่าอันนี้ดอก เอ็น พี อีนะครับผูกผ้าห่มเช่นเคยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ มีผ้าห่มมีอะไรเหมือนเดิม
ก็คือใส่ใส่ผ้าห่มเหมือนเดิมใส่ดอกของ
อ่า
เอ็น พี อี นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ
อ่าครับ แล้วก็ซีลนะครับอ่ากันลมกันรั่วนะครับ
ครับ
มาตรฐานเรื่องเสียงนะครับ
ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้นออเดออไน วัดว่าเข้าไปก็นานทีจะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนเสียอยากกินขาหมูให้สุขี
ครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านวินิตออโต้ซาวนะครับก็
แต่หมอแต่หมอห้ามปรามตลอด
มาทุกอาทิตย์นะครับ
ครับสวัสดีนะครับอีก
ครับผม
ยากินเป็นกำกำ
อ่าอาทิตย์ ปลายปลายปีนะครับ เดือนสุดท้ายสุดท้ายปลายปีธันวาคม
ครับผม อ๋อ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสนะครับ แนะนำโปรล่าสุดเลย
เหรอ
จะยืนหยัดโปรนี้อ่ายันปีหน้าเลยนะครับ เพื่อเพื่อการที่จะเข้าใจกับลูกค้าง่าย
อืมครับผม
ๆ
ครับ
นะครับ ก็จะเริ่มโปรนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือปรับราคานะครับ ใส่อุปกรณ์มาตรฐานนะครับหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ อันนี้เมื่อเช้าก็ลูกค้ามากันแต่เช้านะครับขนกันแต่เช้าเลยนะครับ
ราคานี้นะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับผม
ขายดี ขายดีมากเลยนะครับ ต้องจองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็เหลือเหลือชุดเดียวนะครับ วันนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เหลือชุดนี้ อ่า ชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ สุดท้ายนะครับ ลูกค้าขนกันแต่เช้านะครับ เมื่อวานขายดีมากนะครับ
คือคือทุกชุดต้องจองนะครับ
อ่าขายดีมากนะครับ เมื่อวานประมาณเมื่อวานสิบชุดนะครับ
ครับ
ประมาณสิบชุด เมื่อวานออกไป
อืม ครับผม
ก็วุ่นวายกันทั้งวันนะครับ เมื่อคืนประกอบยันเกือบห้าทุ่มนะครับสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืน
ครับผม ก็ก็ก็มีคลิปที่เอ่อน้องเกดส่งไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมลงสลับกับคลิปนี้นะครับ
ครับ เพราะว่า
คือคลิปส่งของนะครับ
ก็ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ เมื่อคืนนะครับ
<laughs>
เมื่อเช้าก็มาซ้ำอีกลูกค้าประกอบไม่รู้เอาไปดอกเดียวมั้งหรือเปล่า เมื่อเช้ามาเปิดตั้งนานนะครับ อีกดอกหนึ่งไม่ได้ใส่ดอก
เหรอ เรียกว่าเรียกว่า
เพิ่งจะใส่ดอกเมื่อกี้
เรียกว่าทำงานกันหามรุ่งหามค่ำนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ
ใช่ครับ อ่า ชุดนี้ก็ลูกค้าโอนเงินหมดนะครับ เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้คือ
ครับผม
อ่า จองมาห้าพันเมื่อวานโอนหมดนะครับ โอนเต็มจำนวนนะครับ
อันนี้
ชุดนี้ก็แรงมากนะครับ ไม้อัดแท้นะครับออเดอร์หกไม้อัดแท้สองคูณสองนะครับ
ครับผม
อ่า sub เอส พี อี กลางกิฟต์นะครับ แหลมนาโนวา power amp คาดเฮดนะครับ
ครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดไม้อัดแท้ขายดีอีกชุดหนึ่ง
ครับผมอันอันอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องโปรโมทมากนะครับไม่ต้องโปรโมท
แล้วก็ อ่าใช่ครับ อ่า สินค้าเราตอนนี้คือ อ่า ไม่ต้องโปรโมท เพราะว่าลูกค้ามาเมื่อวานนี้มาไกลๆทั้งนั้นนะครับ
<laughs> ลูก อ๋อครับ
ก็ขายดีมากนะครับไม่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 โปรโมทดีกว่านะครับเพราะลูกลูกค้ารู้แล้วว่าร้านเรานะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ใช้อุปกรณ์ยังไงนะครับ ก็ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ตามตามมาตรฐานนะครับ เมื่อกี้ก็เอาเบสเอาอะไรมาให้ดู
อันอัน อันนี้เราก็การันตีคุณภาพนะครับก็คือยังยังโปรตัวนี้อยู่นะครับผมเอ่อตามตามตามนี้เลยนะครับ
อ่าครับหกห้า อันนี้เป็น power amp ประกอบนะครับ ลูกค้าก็เรียกร้องมานะครับก็จัดให้นะครับ
ครับผม อืม ครับผม
อ่าเสียงกลางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ก็วางไม่ทันเหมือนกัน เป็น power amp ประกอบนะครับหกร้อยวัตต์อ่าพัดลมสี่ตัวนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็
อืม
มาเลือกได้นะครับ ผมมี power amp ให้เลือกเยอะนะครับลูกค้าชอบเสียงไหน
อ๋อครับ
ชอบแบบ Class H เอบี
อื ม
นะครับพันวัตต์หกร้อยวัตต์อ่ามี
ครับ ครับ
power เยอะนะครับ มีเป็นอ่าตัวละเกือบสองหมื่นก็มีนะครับ
ก็ในในช่วงปีใหม่นี้ช่างวินิตจะหยุดช่วงไหนนะครับช่างวินิต
เข้ามาคุยกัน ตอนนี้ก็ทำใจลำบากเหมือนกัน ลูกค้าก็บอกว่า
<laughs>
เอ๊ะช่างวินิตจะหยุดเหรอ หลายๆคนก็
เออ
หลายๆคนก็ บอกว่าอยากจะอยาก
ก็เห็นเห็นเห็นว่าช่างวินิตจะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าไปไปมาแล้วหนึ่งรอบนะครับอ่าอ่าไปไปเซอร์ไพรส์มาแล้ว
อ๋อไปมาแล้วนะ โอ้โห
ทีแรกว่าจะขึ้นช่วงปีใหม่ แต่แต่ไปมาแล้วนะครับไป
อ๋อแต่ไปมาแล้วนะครับผม
อ่าไปไปสร้างปู่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า
อ๋อครับผม
อ่าทางวัดก็อยากจะให้เราสร้างให้เสร็จก่อนปีใหม่ผมผมไปมาแล้วอุบล
อ๋อครับผมอ๋อ อ๋อไปมาแล้วนะครับ
อ่าอ่าไปมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี แต่ก็จะมีขึ้นไปทำบุญนะครับ อ่าจะไปกาฬสินธุ์ นะก็อุบลอีกสองที่นะครับน่าจะ
อ๋อครับ
น่าจะเลทๆยันวันที่ยี่แปดหรือสามสิบผมอาจจะอยู่นะเพราะว่าอาจจะเดินทางสามสิบเอ็ด
ครับผม
นะเพราะว่า
อืม
อ่าลูกค้าก็ยังเหลืออยู่อีกเยอะครับ
ครับก็ยังก็ยังมีค้างค้างในการรับรับสั่งอยู่นะครับ
อ่า เอาเอาง่ายๆเลยปิดวันที่สามสิบแล้วกัน อ่าสามสิบสามสิบธันวาแล้วกันนะครับโหลดให้นะครับสามสิบเอ็ดผมจะเดินทาง
<laughs> อ๋อครับ อ๋อ
อ่าอ่าถึงวันที่สามสิบนะครับ
อืมครับ
แก้ข่าวนิดนึงทีแรกว่าจะปิดยี่สิบหก
ครับครับผม
อ่าถึงวันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดหยุดแล้วกันนะครับ
อ่า ครับ ก็จนใช้เสียงจนไม่มีเสียงเลยใช่ไหมช่างวินิต
อ่าเอาจนหมดเอาจนหมดสต็อกนะครับ ตอนนี้ตู้ลงมา
<laughs> คือ คือตู้ลงมานี้หมดเกลี้ยงเลยนะ
หมดอีกแล้วครับ เครียดมากเลยครับ
<laughs> วันเมื่อวานเห็นเห็นลงในในใน
อ่าหมดแล้วหมดอีกแล้วเนี่ยครับ ผมประกอบก็ยังไม่ทัน
เอ่อเห็นเต็มร้านเลยวันนี้มาหมดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ
หมดแล้วนะครับ
เนี่ยครับก็คือโปรที่ เดี๋ยวนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชินกับการใช้ ใช้ไอ้มือถือตัวใหม่นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เนี่ยครับก็ยังเป็นโปรเดิมๆอยู่นะครับเบอร์โปรนี้นะครับ ไม้อัดแท้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ อ่าเนี่ยครับเป็น power ประกอบนะครับ โอเคครับ วันนี้ถ่ายบรรยากาศเอ่อ หน้าร้านช่างวินิตแล้วกันนะครับ เพราะว่า
ก็ก็ต้องขอโทษนะครับ ลูกค้าโทรมาซื้อ power ซื้อตู้ซื้ออะไรผมเยอะเลยนะครับ ต้องขอโทษจริง ๆนะครับ
<laughs>
ไม่ได้ยิงนะครับ
ไม่ได้ยิงนะ
จริงๆอยากจะขายให้นะครับ แต่มันมันไม่ได้จริง ๆนะครับ
มีมีคนมาขอเบอร์โทรเยอะมากครับ ผมก็ให้เบอร์โทรช่างวินิตแต่ผมบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีของหรือเปล่านะครับเพราะว่า
เพราะเพราะตอนนี้มันมันก็ไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องต้องให้คนที่เขาจองนะครับเดี๋ยว
อ๋อครับ อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะครับ
เราต้องให้เครดิตคนที่เขาจองก่อนเนาะ
ใช่ใช่ให้ให้เครดิตลูกค้าที่จองก่อนนะครับเพราะ
ครับผม
อยากขายให้ทุกท่านเลยครับ
ครับ
จริงๆ อยากขายทุกคนนะครับ แต่มันมันทำไม่ได้จริงๆ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้ power ก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ บริษัทก็เริ่มจะไม่มีของให้ แล้วก็โควิดมันมาอีกระลอกหนึ่งเนี่ยครับปัญหาเนี่ยครับ
อ๋อ อืมใช่ใช่ปัญหาปัญหามาแล้ว
อ่าปัญหาโควิด
แล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อช่วงใกล้สงกรานต์อีกทีหนึ่งเนาะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเอาเอาไว้รับใช้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ หลังปีใหม่มานะครับ
อ่า
เดี๋ยวซื้อสั่งมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ช่วงหลังปีใหม่
นะครับ อันนี้ก็ให้ช่างวินิตทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเคลียร์เอ่อของที่จะให้ลูกค้านะครับ
เร่งสต็อกอย่างหนักเลยครับ
<laughs> เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะครับ
เดี๋ยวลูกค้าเข้ามารับ
อันนี้ก็ประกอบตู้ตัวไหนเนี่ยครับ
อ่าอ่า อันนี้ บี วี ครับบีวีนะครับ
บี วี สิบห้านิ้วนะครับ
อันนี้ซีลกันลมกันรั่ว
อ๋อ อันนี้ก็
ก็ยังคงมาตรฐานเดิมนะครับผูกผ้าห่มเหมือนเดิม
ก็ยัง ก็ยังแบบมาตรฐานความความชัวร์ให้ลูกค้าตลอดนะครับผม
อ่าครับ อ่า อันนี้ก็ใช้ดอกของ เอ็น พี อี นะครับ อ่าอ่าอันนี้อันนี้ยังมีผ้าห่มนะครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
เหมือนเดิม ลูกลูกค้าอ่า
อ๋อ
สบายใจได้นะครับว่า อ่า อันนี้ดอก เอ็น พี อีนะครับ
ครับ
ผูกผ้าห่มเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มีผ้าห่มมีอะไรเหมือนเดิม
ก็คือใส่ใส่ผ้าห่มเหมือนเดิมใส่ดอกของ
อ่า
เอ็น พี อี นะครับ เพื่อนๆตัวนี้นะครับ
อ่า ครับ แล้วก็ซีลนะครับ อ่า กันลมกันรั่วนะครับ
ครับ
มาตรฐานเรื่องเสียงนะครับ อ่า ตัวเพจก็ซีลให้นะครับ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแน่นอนนะครับ อันนี้อันนี้เน้นคุณภาพเสียงล้วนๆนะครับ เอ่อสำหรับท่านที่ชอบนะครับ ก็ เอ่อการันตีด้วยคุณภาพของวินิตออโต้ซาวนะครับผม
สองชุดนะครับ สองชุดสุดท้ายนะครับ ของอาทิตย์ที่หกนะครับ ชุดโปร หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าจองหมดแล้วนะครับ ก็เหลือ เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับ ลูกค้าวางมัดจำนะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้ามาพร้อมกันนะครับ อ่า ชุดหมื่น เก้าพันห้านะครับ ไม้อัดแท้นะครับ Power Amp Cut Head นะครับ สองชุดนะครับ จองพร้อมกันนะครับ วันนี้สองชุดสุดท้ายนะครับของ วันอาทิตย์ที่หกนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับที่ ไว้ใจนะครับทีมงานวินิออโต้ซาวนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ ยังเปิดถึงวันที่สามสิบธันวาคมนะครับสามสิบธันวาคมเรายังเปิดอยู่นะครับ ก็จะเดินทางวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ แก้ข่าวนิดนึงนะครับว่าจะปิดวันที่ยี่สิบหกนะครับผมปิดวันที่สามสิบนะครับวันสุดท้ายนะครับสามสิบเอ็ดออกต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับแปดนาฬิกานะครับถึงยี่สิบนาฬิกานะครับทุกวัน
สวัสดีลูกค้าที่ติดตาม ช่างวินิตทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะออเดอร์ออกทุกวันเลยนะคะขายดีมากๆวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะหน้าร้านนะคะ ช่างวินิตกำลังประกอบตู้นะคะเนื่องจากเมื่อวานขายออกหมดเลยนะคะตอนเลยต้องประกอบใหม่เดี๋ยวนี้นะคะปิดร้านเลิกงานกันอีกทีนึงก็สามสี่ทุ่มนะคะสำหรับเซตนี้คือเซตโปรโมชั่นนะคะด้านในนะคะเราเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หลายๆอย่างเลยนะคะทำให้เสียงดีขึ้นนะคะโปรโมชั่นออเดอร์หกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะวันนี้ลูกค้าจองไปสองชุดแล้วนะคะสำหรับก่อนปีใหม่แนะนำลูกค้าต้องจองนะคะหรือไม่งั้นก็ต้องโอนเงินจำนวนนะคะเพราะว่าของเริ่มขาดแล้วนะคะบริษัทผลิตให้ช่างวินิตไม่ทันนะคะ อันนี้คือสูตรตู้นะคะนี่ตู้ด้านในนะคะก็จะมีการ ผุตู้ด้านในทั้งหมดนะคะ ขึ้นของให้ลูกค้านะคะลูกค้าเดินทางมาจากราชบุรีนะคะสำหรับชุดนี้ ค่ะ จัดไปชุดใหญ่นะคะสองหมื่นกว่าบาทขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะอันนี้แพ็คของส่งลูกค้าจังหวัดระยองนะคะลูกค้าเดินทางมารับกับเองชุดใหญ่เลยนะคะชุดนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ
ค้างคามากมายไม่อาจลืมเสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืมห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองนี้แต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วัดว่าเข้าไปก็นานที จะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนเสี อยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำช่างมันช่างมัน